อีก1 นาทีนะครับ ปลายยก2ซ้ายห้วยแถลงขวาพัทลุงเมืองลุง กำลังใจดีนะครับแม่ศิลาเงินน้องชายชนะไปแล้ว1
ใช่ครับดีครับ เสือใต้นะครับ ศิลาเงินเจอกับสิงห์อีสานไพโรจน์น้อยสูงแหมตัดล่างลงไปครับโอ้โหเตะแบบเถาลาดถอนโคนนะครับ มาเข้าไปที่พับนอกครับ เติมเกมลุกเข้าไปครับศิลาเงิน พยายามที่จะบีบพื้นที่นะครับ ตูครับมาเตะขวาจิ้มหมัด ซ้ายมวยเข่านะครับศิลาเงินเติมเกมลุก ในช่วงของปลายยกที่สองซ้ายครับไพโรจน์น้อย สูงยาวแทงดี
แม่ <laughs> สุภาพสตรี
อ่ะโอ้ย
สุภาพสตรีเสื้อสีแดงแม่เมินหน้าครับเห็นอาวุธมวย
<laughs> อยากดูก็อยากดูว้าว
โอ้ยอีกแล้วเตะน็อกเลย
โอ้โห เรียบร้อยครับโบกมือเลยครับ
พอดีเลยหมดเวลา
แม่ กำลังจะบอกว่าถ้ากลับบ้านชนะ2วิน คุยถึงพัทลุงเลยครับ น็อกอีกแล้วครับท่านโอ้โห ลานาวอเตอร์ไซค์ แจ้งเกิดได้แล้วครับศิลาเงิน น็อกยกที่2นะครับ เอาครับไม่ต้องรอนานครับนี่ครับสปิริตนะครับเข้าไปขอโทษแล้วครับ นายแพทย์ชัยยาครับดูอาการครับแพทย์สนามดูครับช้าๆชัดๆเกิดอะไรขึ้นครับฮุกซ้าย ลำตัวครับ โอ้โห หลายๆมุมมาเลยครับพี่เดชครับหนึ่งปังครับโอ้โหลิ้นปี่หรือเปล่าครับแม่ ดูครับฮุกขวาแล้ววางแข้งครับ ดูอีกทีครับ แม่
ไปปลายเท้าอ่ะมา
ปลายเท้าด้วยนะครับเจอฮุกซ้ายแล้ววางแข้งเข้าไปครับ